วุ้นเส้นอวดหุ่นเซียะโชว์เอวบางเฉียบทำชาวเน็ตอึ้งหนักขอร้องอย่าใช้แอปแต่งรูป สาววุ้นเส้น วิริฒิพานะครับอวดหุ่นเซียะเสื้อเอวลอยโชว์เอวเอสบางเฉียบทำชาวเน็ตนะครับตกตะลึงอย่างหนักขอร้องหน้าดูแปลกอย่าใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปหน้าธรรมชาติสวยอยู่แล้ว ถ้าจะให้พูดถึงความสวยแซ่บยืนหนึ่งในวงการบันเทิงไทยนะครับไม่มีใครไม่นึกถึงนักแสดงสาวผิวขาวจั๊วอย่างสาววุ้นเส้น วิริฒิพาภักดีประสงค์โดยทุกครั้งที่เธอนั้นอวดหุ่นเป๊ะปังเซ็กซี่เวอร์เมื่อไหร่เล่นเอาหนุ่มๆใจละลายกันเลยทีเดียว ล่าสุดนั้นสาววุ้นเส้นครับขอกลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่อีกครั้งด้วยการลงรูปใส่เสื้อเอวลอยและกางเกงขาสั้นโชว์หุ่นเซียะ เอวเอสบางเฉียบและหน้าท้องของเธอนะครับแบนราบสุดเร่าร้อนแต่งานนี้ครับกลับมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ความจริงคุณวุ้นเส้นเป็นคนที่สวยเซ็กซี่ มีเสน่ห์มากๆอยากให้ถ่ายแบบปกติธรรมชาติก็สวยมากๆเกินต้านแล้วอย่าใช้แอปใดๆเลยค่ะเพราะแบบธรรมชาติของคุณวุ้นเส้นคือสวยมากจริงๆ รวมถึงชาวเน็ตอีกรายหนึ่งนะครับก็มองว่าน่าดูแปลกๆจริงๆเป็นคนสวยอยู่แล้วไม่น่าใช้แอปเลย แต่อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ